แล้วทำไมเธอไม่หารายได้เสริมล่ะเธอ
รายได้เสริมอะไร
หาผัวรวยๆใกล้ออกซิเจนจะหมดหรือหาธุรกิจ
แกบ้า มันอย่าง
หรือ
ถามจริงมีไหม
นั้นเลยเหรอวะ
มีคนติดต่อหล่อนมาเยอะไหม
มีคนติดต่อมาเยอะมากนะพี่ก่อนก่อนโควิดเนี่ยจะบอกว่ายังมีโทรมาเลยค่ะพี่สาวอะเขาโทรมาให้ไปกินข้าว
จริง เพราะว่า หนูบอกไปสิคะไม่รับกินข้าวแต่ถ้าสมมติถูกใจหล่อๆให้ฟรีไหมคะ หนูบอกไปสิ
บ้าแกไปพูดอย่างนั้นให้น้องได้ยังไง
หนูบอกไปค่ะ
เอามาให้เลือกก่อน
ไม่
สัดส่วนใหญ่คนที่จะเป็นแฟนเธอคือหล่อนไปจีบเขาเอง
จริงเหรอ
จริง
คือเราอ่ะจะเป็นคนชอบแบบว่าเราไม่ชอบอะไรที่แบบเข้ามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะไม่ใช่สเปคเราไง
อืม อยากเลือกเอง
อืม
เราก็ต้องมีเชิงไงเพราะว่ารูปร่างเราดูคันอยู่แล้วถ้าเราไป <laughs> ถ้าเราปั๊บเข้าไปเลยมันก็ดูคันอย่างนี้รูปร่างเรา
เราก็ต้องมีฟอร์มนิดนึง
เขาเรียกว่าบุคลิกไม่ได้รูปร่าง
เออ เอาล่ะ
เชิงเชิงยังไงเชิงชัด
เออเออเช่น
หาเฟซก่อน
สมมติหล่อนชอบผู้ชายอะสมมติชอบโปรดิวเซอร์รายการเนี้ย
อ่ะ
อ่า
อะหล่อนทำยังไง
เราก็เริ่มจากว่าเราก็เราต้องรู้จักชื่อพี่เขาใช่ไหม
อ่า
อ่า
แล้วเราก็เริ่มหาเฟซละ
อ่า
เราก็เริ่มหาเฟซมาหาเฟซเราก็ add ไปพอพี่เขารับปุ๊บเราก็จะต้องส่งข้อความไปไง
อืม
อ่ะ
บอกมือทักทายในเฟซอ่ะ
เอาเอาเราก็ inbox เข้าไป
เออ เราต้องบอกมือก่อน
เราก็ inbox เข้าไป
ดู
บอกมือ
แล้วกระเทยจะไปอยู่ตรงไหนหล่อนลงเริ่มไปโบกมือทักทายให้ผู้ชายในเฟซเป็นไงคะงงดิ
เราไม่
คุยเคยมากสุดกี่คน
คุยมากสุดก็ประมาณ มัน <laughs> จะดูพี่
กี่คน
ไม่
คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ชอบเยอะขนาดนั้น
กี่คนไอ้จ๊ะตอบให้ตรงคำถาม
ประมาณ
เห็นไหม
ตอบให้ตรง
ประมาณ
ชอบเยอะ
คำถาม
ประมาณหกคน
ขนาดนั้น
หก
โอ
คน
เดี๋ยวขึ้นไปดูบนห้องนอนหนูนะโทรศัพท์มีห้าเครื่องอ่ะ
้
โทรศัพท์ห้าเครื่องหล่อนทำยังไง
จริงๆ เอาห้าเครื่องเนี่ยแต่ละคนมันต้องคนละเบอร์
เออ
ไลน์เนี่ยเราต้องใช้รูปเดียวกันทั้งหมด
เออ
เออ
ออนไลน์ต้องใช้รูปเดียวแต่โทรศัพท์ห้าเบอร์มันก็จะหมายถึงว่ามีห้าไลน์
เออ ห้าไลน์
เออ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไอ้ห้าคนรู้ไปเลย
แต่รูปเดียวจะต้อง
ที่ผ่านมาที่ผ่านมา
อ่าแต่ต้องรูปเดียวอ่า
ใช่อันนี้เรื่องมันผ่านมาแล้วนะคะประมาณยี่สิบสี่ตอนนั้น
ตอนนี้จ้าเท่าไหร่
เออห้าปีแล้วยี่สิบเก้าครับ
ครับ
อ๋อนึกว่ายี่ห้า
ห้าปีแล้วตอนนั้นมัน
มันมัน
ปี
ตีท้ายครัว